ครับต้องทำความสะอาดผิวหนังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เช็ดก่อน ตัวนี้มีปัญหาเรื่องผิวหนังน่าจะเป็นลักษณะของผิวหนังอักเสบนะครับ เนื่องจากสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่ขนสั้นมากๆ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะ มารีวิวนะครับ ผลงาน ของ Breeder Choice กับ Finish Look นะครับหลังจากทำการรักษาสุนัข ตัวที่ชื่อ ต้นหนาวนะครับ เวลาผ่านไปเดือน ครึ่ง ก็ ออกมา สมบูรณ์เกือบ 100% นะครับ ผิวหนัง เนียน ในส่วนของผิวหนังก็สมบูรณ์แล้วนะครับจากที่ คลิปแรกเนี่ยคลิปแรกๆที่เราทำที่มันเป็นผิวหนังนะครับก็จะเป็นแบบเลือด เป็นตุ่มมีเลือด ซิบๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับก็เนียนละผิวหนัง ละเอียดดีแล้วเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ใช้เวลาอยู่ เดือนกว่าๆมันจะใช้เวลาการรักษาค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่า ตัวยาที่เราใช้มันทำมาจากสมุนไพรไม่มีสารเคมีใดๆนะครับ การรักษาโดย สมุนไพรเนี่ย ได้ผลดีแล้วมีข้อดีที่จะแจ้งก็คือว่า สุนัขเนี่ย มันจะไม่มีการดื้อยา นะครับ มันไม่เหมือนยาที่ มีกลุ่มของสารเคมีเข้ามาเป็นส่วนร่วม เช่นมีพวกสเตียรอยด์อยู่อะไรเงี้ยครับเวลารักษาไปสักพักหนึ่งเนี่ย ดูเหมือนผิวหนังดีขึ้น ดูเหมือนผิวหนังจะดีขึ้น พอไม่ได้ทาสักพักหนึ่งก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ต่อไปก็จะมีปัญหาเรื่อง การรักษาใช้ตัวยาที่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ รักษาโดยสมุนไพรนะครับ ก็ใช้อยู่2ตัวนี้แหละครับ เป็น Finish Look นะครับ ซูมขอซูมใกล้ๆเลยครับ เนี่ยครับใช้ตัวนี้นะครับ ทา ก็ตามที่เคยใช้ก็คือ ทาหลังจากอาบน้ำหมาดๆแล้วก็ชโลมทั่วตัว จากนั้นก็ทา ทุกวันในจุดที่ เป็นแผล นะครับเป็นผิวหนัง ตาม ข้อพับอะไรพวกนี้ตรงไหนมันเป็นแผลเยอะก็เน้นนะครับแล้วก็ให้ทานด้วยนะครับ มี ตัวที่ใช้ทานนะครับ ก็ ตอนเช้าพยายามให้ทุกวันแต่เขาก็ จะทานนะครับเพราะว่า มันรสชาติ มันก็ค่อนข้างจะชอบทานอยู่แล้วนะครับ การรักษาที่ให้ได้ผลดี มากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเราให้พวก อาหารเสริมนะครับ กระตุ้นพวก ภูมิต้านทานด้วยนะครับสุนัขที่มีภูมิต้านทานจากข้างในที่ดี ก็จะส่งผลให้ แผลการแพ้ของสุนัขก็จะลดลง ใช้ยาทาไปด้วยนะครับตัวที่เป็นโลชั่นตัวนี้ครับทาไปด้วยนะครับ ให้ได้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือยุงอย่าให้มียุงกัดนะครับหลังอานเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องยุงมากถ้าเกิดว่ามียุงกัดด้วยเราก็รักษาไว้ยุงก็กัดด้วยมันก็จะหายช้าจนกว่ามันจะสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง ในร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้นมันก็จะต้านทานพิษ น้ำลายยุงพวกนี้ได้ดีขึ้น ก็ใช้เวลานานพอสมควรฉะนั้นหลีกเลี่ยงเรื่องยุงเราก็ใช้สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราเพิ่ง ผลิตคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะใช้สมุนไพรธรรมชาติตัวนี้นะครับ เดี๋ยวช่วยซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ เป็นสมุนไพรตัวนี้นะครับ ก็จะใช้สมุนไพรตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ใช้สมุนไพรตัวนี้นะครับ ไล่ยุงนะครับ จะใช้สมุนไพรตัวนี้ไล่ยุงคือ วางไว้ตรงกรงสุนัขนะครับ สมมุติว่าเรามีสุนัข4-5 ตัว1ถ้วยเนี่ยจะใช้ จะออกฤทธิ์บริเวณกว้างพอสมควรอยู่ที่4x4 ตารางเมตรนะครับถ้ากรงเราอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ก็1ถ้วย ก็พอเพียงแล้วครับสำหรับ ไล่ยุง ถ้ายุงไม่กัดก็ช่วยเรื่องผิวหนัง ได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วพวกนี้ ถ้าสุนัขไม่เป็นผิวหนังมากนะครับมันก็ใช้บำรุง ผิวหนังและขนสุนัข ไปในตัวขนก็จะเงางาม โดยเฉพาะสุนัขที่เป็น ขนกำมะหยี่นะครับบางคนแพ้ขนสุนัขที่เป็นขนกำมะหยี่พอสัมผัสแล้วจะคัน ก็จะใช้ตัว Finish Look เนี่ยครับทาตัวสุนัข พอเราทาตัวมันเนี่ย บางคนที่แพ้เนี่ยกอดอย่างเงี้ยครับมันจะไม่รู้สึกระคายเคืองในผิวหนังของคนเลยนะครับ ช่วยได้เยอะ แต่สุนัขที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย ผิวหนังดีอยู่แล้วต้องการบำรุงก็ใช้ได้นะครับ ใช้อาทิตย์ละครั้งอาบน้ำแล้วก็ชโลมไป แล้วก็ อันนี้ก็ สามารถทานได้ตลอดนะครับไม่จำเป็นจะต้องป่วยหรือว่าไม่สบายถึงจะทาน สามารถทานได้ตลอดครับ ตัวนี้ก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้สุนัข ช่วยให้การมองเห็น ช่วยให้เจริญพันธุ์นะครับทั้งตัวผู้และตัวเมียช่วยในเรื่องของ ข้อ กระดูกนะครับแล้วก็เส้นขน ผิวหนังตัวนี้ครอบคลุมเกือบจะหลายๆอย่างแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็น อาหารเสริมที่ทำมาจากธรรมชาติ บางคนใช้แล้วก็ อย่าใจร้อน คือบางครั้งในขวดเดียวมันก็ไม่สามารถจะ cover กินปั๊บหายปั๊บเห็นผลทันทีมันไม่ได้วิเศษขนาดนั้นนะครับต้องใช้เวลาพอสมควร บางท่านสุนัขที่เป็นผิวหนังอยู่แล้วนะครับ เป็นผิวหนังอยู่แล้วพอเขาใช้ไปรักษาเนี่ยขนมันร่วงเนื่องจากว่ามันร่วงมาก่อนแล้ว เส้นขนไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ พอใช้แล้วเนี่ยขนเก่ามันก็จะเริ่มหลุดหลุดหลุดไปจนถึง มันหลุดเท่าที่ร่างกายมัน ไม่สามารถจะแฮนเดิลได้ขนมันนะครับ แต่ว่าเราสังเกตว่ามันดีขึ้นไหมก็ดูจากผิวหนังของสุนัขนะครับถ้าเกิดว่าผิวหนังเขาเนี่ยมันไม่เกิดการอักเสบ ไม่แดงไม่มีตุ่ม ก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆ เพื่อที่จะให้มันค่อยๆงอกขึ้นมาเพราะว่าขนพวกนี้มันไม่สามารถจะขึ้นมาภายในอาทิตย์2อาทิตย์ได้ใช้เวลาพอสมควรนะครับเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันซึ่งรักษาหายแล้ว ขนก็เริ่มขึ้นนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนียนๆเนี้ยครับแต่ขนยังไม่ขึ้นมาแต่ว่าผิวหนังไม่มีปัญหาแล้วเงี้ยครับ ก็ฝากไว้ เผื่อท่านใดมีปัญหา เกี่ยวกับสุนัข มีปัญหาเรื่องผิวหนังและขนนะครับก็ลองใช้ตัวนี้ดูลองพิจารณาดูครับ มีของสิ่งดีๆมาแนะนำก็แนะนำให้เพื่อนๆลองดูนะครับมันก็ไม่ได้แพงอะไร มากมาย อันนี้ก็ชุดนี้ก็540 บาท รวมค่าส่งแล้ว ใช้ได้ นานพอสมควรก็ประมาณ30 วัน นะครับ ในสุนัข หลังอานนะครับ ฝาก ชุดนี้นะครับ ราคาเพียง540 บาทเท่านั้นค่าส่งฟรีซื้อช่วงเวลานี้เรามี สินค้า ยามเย็นสำหรับไล่ยุง แถมให้ท่านไปทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับ ยังไงและฝาก เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านลองพิจารณาเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับสุขภาพของสุนัขของท่านนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องป่วยมันไม่จำเป็นต้องมีปัญหาผิวหนังก็ใช้ได้ ฝากไว้พิจารณานะครับ สวัสดีครับผม